หยุดครับหยุดครับไม่หยุดฟันคอขาดนะครับโอ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วย โอ้ยโอ้ย เอามาดิมาดิมาดิน้องมาดิพี่ไม่ไหวพี่ไหวหมดอะพี่ไหวหมดอะไหวชิว เออโอ้ย
คำเตือนคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเพียงเท่านั้น มิได้มีเจตนาก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง ความแตกแยก แตกนอก หรือแตกในใดๆทั้งสิ้นผู้ชมที่รับชมโปรดไปรับสังฆทานก่อนรับชม ไออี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 
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม Roblox Map Project โฟร์ King City แมปนี้เนี่ยเป็นแมปใหม่ที่ผมเพิ่งหาเจอนะ รายละเอียดภายในเกมก็จะเหมือนกับแมปวัยรุ่นอาชีวะตามปกติเลย จะมีทั้งต่อยตีกันขโมยของ หาเงินซื้ออาวุธต่างๆ แต่สิ่งที่ทำให้ผมสนใจแมปแมปนี้เนี่ยก็คือ มันสามารถเปิดไมค์ได้ด้วย คือไม่ใช่แค่เปิดไมค์ได้อย่างเดียวนะ ผมถึงอยากเล่น เนี่ยดูนี่ทุกคน เห็นไหม มันคือมอไซค์ มอไซค์เนี่ยมันก็ขับได้ด้วยนะ โอ้โห ผมโคตรชอบเลย ปกติแมปพวก โฟร์คิงเนี่ย
ขยันเนาะรวยเนาะ
มันจะไม่ค่อยมีรถอะอย่างมากผมก็เห็นแค่รถเมล์แต่นี่คือแบบมอไซค์ โอ้โหอย่างเฟี้ยว โอ๊ยโอ๊ย
พี่ตัวจริงไหมพี่พี่ตัวจริงไหมอ่ะตัวจริงตัวจริงไหม
อะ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 ไรล่ะครับ อะไรล่ะครับ
อู้ตัวจริงด้วย
ใครใครใครตัวจริง ใครตัวจริง
พี่ครับนี่ผมให้
อุ้ย อุ้ย ให้ให้ทำไมอ่ะ ใจดีเกินคนสมัยนี้ แล้วว่าจะโดนทุบหัวตั้งแต่เข้าเกมซะแล้วได้เงินเฉยเลย
เป็นนี้เลยเป็นนี้เลย
ไหนนี่เหรอปืนนี่เหรอ โอ้โห ได้ตังค์ฟรีเอามาซื้อปืนพอดี
ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเสีย
สีชมพู หวานแหวว
ไหนลองซะหน่อย ปืนหักลำเหรอปืนหักลำ ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ ขอเล่นด้วยได้ไหมครับ ขอยิงนัดหนึ่งได้ไหมครับ ขอนะ เฮ้ย
พี่ต้องเล็งที่หัวพี่มันถึงจะแรง
เฮ้ย นี่ทุกคนผมเดินมั่วๆแล้วมาเจอดาบอะไรไม่รู้ สองพัน บาท จัดไปเลยสิครับ ถึงแม้ว่าเราจะมีตังค์น้อยนิด โหดาบคาตานะ สองพัน จัดเลยไหม จัดเลยไหม เฮ้ย จัดไหมลูกพี่ เอาเปล่าลูกพี่ มานี่สิ อืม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  ชอบชอบสู้คนไม่มีปืนนะชอบ เอ้ย ขึ้นรถทำไม ขึ้นรถทำไม อืมอืมอืม หยุดครับหยุดครับไม่หยุดฟันคอขาดนะครับ โอ้ยเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วย โอ้ยโอ้ย เอามาดิมาดิมาดิน้องมาดิพี่ไม่ไหวพี่ไหวหมดอะพี่ไหวหมดอะไหวชิว เออโอ้ย
พี่พี่พี่เกมนี้มันมีค่าหลอดอาหารด้วยนะพี่
ฮะ มีหลอดอาหารด้วยเหรอ
พี่ต้องไปซื้ออาหารกินด้วยนะ มัน
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่พี่ตรงมุมซ้ายล่าง
อาหารกินด้วย มุมซ้ายล่าง
พี่พี่
อ๋อ หลอดพวกนี้ นี่ขนาดโดนคนดักตีแล้วยังต้องซื้อข้าวกินเหรอแล้วเนี่ย อ๋อ ไอของพวกนี้คือข้าวใช่ไหม โห เห็นแล้วหิวเลยเนี่ย
ใช่ใช่ พี่พี่เดี๋ยวผมฟาพาไปฟาร์มตังเอาไหม
เฮ้ย ฟาร์มอยู่ไหนอะ
อ่ะมันจะมีงานขาวกับงานดำพี่พี่จะทำงานขาวหรืองานดำอะงานดำเป็นงาน
โอ้ งานข่าวเอา งานดำเลยงานดำ
งานทุจริตอะ
ทำปิดปีเลยชอบงานดำอ่ะ
โอ้โห
มีตำรวจไหมเนี่ย
งั้นพี่ตามผมมา
โอ้นี่เหรอ ขนยาเนี่ย
ตรงนี้พี่ตรงนี้พี่
หรือ ขนปูนซีเมนต์เหรออุ้ยฟ้าป้า
ไอ้จกปูน พี่ต้องเอาถุงนะพี่ไป
คุณได้เงินจากการจกปูน อ้าวแล้วมันงะมันงานดำตรงไหนอ่ะมันจกปูนนะ อ้าวอันนี้คืองานดำแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน ใช่มันมีอย่างอื่นอีกนะพี่มีพวกปล้นเงินด้วย
มีมีปลาละเหมาะด้วยอุ้ยปลาเห็ด
นี้จะเป็นงานเก็บเห็ดพี่
อุ้ยชอบเห็ดในชอบ เอาเลยเก็บเลยเห็ดในชอบ ไอ้ถ้าเราตีคนเก็บเห็ดตายนี่จะเป็นไรไหมเอ้ยเอ้ย
พี่พี่พี่มันมีงานอื่นอีกนะ
โอ้
โอ้ย
เอาเลยเหรอเอ้ยสุดยอดมากสุดยอดมากน้อง
ผมจะโดนผมจะโดนไอ้ยผมจะหิวตายแล้วพี่
อาจจะหิวแล้วเหรอกินเห็ดไม่ได้เหรอต้องกินแฮมเบอร์เกอร์อย่างเดียวเหรออ่ะไปไปไป
แต่แต่เดี๋ยวผมไปซื้ออาหารก่อน <laughs> ไม่ได้ไม่ได้พี่
โอ้โหแล้วหน้าหน้าไปโดนอะไรมาวะเนี่ยหน้าม่วงเชียว
โอ้ ยรถระเบิด
สงสัยเก็บเห็ดเหนื่อยไปหน่อยหน้าม่วงเลย ไฟแช็กนี่ซื้อไปทำอะไรได้อะ ซื้อไปเล่นแล้วกันไฟแช็ก
มันมันแค่เพิ่มแสงสว่างพี่
อ๋อไปจุดในที่มืดใช่ไหม
มันแค่เพิ่มแสงสว่าง
ดีดีดีเอาไปจุด
ใช่ใช่ใช่
เอาไปดูดกัญชา เฮ้ย ดีนะเนี่ยแบบนี้ไม่ต้องไปขโมยของใครทำงานสุจริต เก็บข้าวโพงเก็บข้าวโพด
แต่ว่าแบบเนี้ยมันจะมีแก๊งมันจะมีพวกแก๊งพี่มันจะแบบ
อะ
ถ้าพี่ไปทำอะไรแก๊งเขาพี่ก็พี่ก็จะแบบ โดนโดนยิงอ่ะ
โอ้ แก๊งด้วย แล้วถ้าเกิดเราเดินแบบ
โอเคพี่
เดินเอามีดปาดแขนมันแล้วเราวิ่งหนีได้ไหมขับรถหนีอ่ะมันจะตามทันไหม
วิ่งวิ่งหนีมันก็ถ้าถ้ามันเจอมันก็จะยิงพี่แต่ถ้าแก๊งนั้นเขาแบบ
โอ้
เป็นแก๊งที่ใหญ่อ่ะเขาเขาเขาจะไม่มาตีเลยพี่
โอ้ถ้าอ๋อถ้าแก๊งใหญ่เขาไม่มาสนใจเราหรอกใช่ไหม
งานงานเก็บกล้วยมีคนเก็บไปแล้วพี่
อ๋อ นี่คือที่ต้นกล้วยเหรอนี่
แต่แต่ผมว่าเก็บกล้วยรวยนะ
ต้นกล้วยสูงเหมือนต้นมะพร้าวเลย
ใช่ใช่
โอ้ สูงเกิน
<laughs>
นี่ใช่ไหมนี่ใช่แก๊งมันอะใส่เสื้อเหมือนกันเนี่ย
ใช่ใช่พี่ใช่แต่อันนี้ ก็
เฮ้ยเองผมครับเองครับผมผมมาดูต้นกล้วยเฉยครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ก็ไม่ ไม่ได้ใหญ่อะไร แต่อันนี้เป็นเพื่อนผมนะอันนี้เป็นเพื่อนผมอันนี้เป็นเพื่อนผม
โอเคโอเคแสดงว่าเคลียร์ได้ใช่ไหม โอ้ซ่อมรถซ่อมรถ ไม่น่าใช่ซ่อมอะน่าจะแบบมาขโมยเศษเหล็กไปขายอะ
จะเป็นการจีเหล็กเป็นงานขาว
อ๋องานขาวด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่
เอาเศษเหล็กไปขายเออเฮ้ยเฮ้ยย่างหรือเปล่า
เออ มีคนเลี้ยนพี่มีคนเลี้ยน
ย่างหรือเปล่าจุดไฟเผาตูดเลยนะไฟลนตูดเรารู้จักเปล่า
มีคนเลี้ยน มีคนเลี้ยน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมมันร้อนนะไฟแช็กอะกลัวไหม
ไม่ยิงเขาแล้วกัน เอ้ย <laughs> พี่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 เจอแฝดอะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แฝดพี่คุณก๊อปตัวพี่ผมไป
แฝด
อะไรวะเนี่ยมาแต่ไหนเนี่ยเอ้ยหยุดหยุดหยุด
แทงให้ ไอ้นายเสื้อเหลืองนายก๊อปชุดพี่เขาทำไมวะ
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
นายก๊อปชุดพี่เขาทำไม
ทำไมมีตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะตี
พี่มันจะไม่ตาย
เหมือนกันมาวิ่งเล่นวะเนี่ย
พี่ชายแล้วเหรอ
พี่มันไม่ตาย
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ยแยกล่างแยกล่าง
อะไรเนี่ย
โอ้ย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 
แล้วทำไมอยู่ดีมันมีตัวกูตั้งหลายตัว
เออมองหาตัวจริงไม่เจออ๋ออยู่นี่
โอ้
พี่ฝาแฝดพี่เยอะจังวะเมื่อกี้
โอ้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงใครเนี่ย
เมื่อกี้เอ้ย
มึงมึงใครเนี่ยไอ้สัตว์
ตัวเหมือนกันเป๊ะเลย
มึงใครไอ้เหี้ย
<laughs>
มึงใคร
แปดแปดหน้าเหมือนกัน
โอ้ย
หน้าเหมือนกันแล้ว
โอ้ยดุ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 
เสื้อเหมือนกันเออ
ดุซะด้วยดุซะด้วยตัวความดุ
เออไอ้เหี้ย กู
ล่างตัวนี้ล่างล่างน่าจะดุ
โอ้มีการตีกันเองด้วย
เฮ้ย มึงโหดจังวะไอ้เหี้ยล่างนี่โหดจังวะ
เนี่ยผมได้เหยื่อของผมละดูดูไอ้นี่ดูแบบมันจะไม่ค่อยรู้แต่ภาษีภาษาหน้ามาเดินโง่ๆเนี่ย ใส่เลยดีไหมน่ะ ขอยิงได้ไหมครับ ได้เนาะ อ้าว ปืนกระสุนหมด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแมปนี้ก็มีอะไรหลายอย่างให้เล่นมาก ผมยังไม่ได้ลองสมัครเข้าโรงเรียนสักโรงเรียนเลยนะเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะได้ลอง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย